ก็เนี่ยตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าดูเองเรารู้สึกว่า ลิก้าเหมือนน้องแพท
เหมือนหนูโลล่าเหมือนพี่แดนเหมือนต้องเอารูปตอนเด็กมาเทียบมาค่ะ
เหมือนแดน เออเออ เคยเคยเนี่ยเพราะเพราะเทียบรูปตอนเด็กนี่แหละ
เคยเคย ใช
เราก็เลย่มองว่าเอ้ยมันเหมือนกันนี่นา
ใช่แต่ตอนแรกเหมือนเขาโครงเขายังงงๆอยู่ตอนเนี้ยเหมือนเริ่มชัดขึ้นก็เลยแบบอ่ะเริ่มเริ่มพอมองออกค่ะ
จริงๆแล้วอย่างน้องโลล่าก็เรื่องน้ำหนักก็ก้าวกระโดดแล้วเหมือนกันนะ
กระโดดไปไกลเลยค่ะ
กระโดดไปไกลแล้วเหมือนกัน
เกินเกณฑ์หมอแล้วเห
อุ้ม
เกินเกินเกิน
รอ
อุ้มเริ่มไม่ไหว
เกินนิดนึง ครับแต่ก็ดีครับก็ดีใจที่เขาอย่างน้อยก็ไปในทิศทางที่อุดมสมบูรณ์อ่ะ
ค่ะ ใช่คือจริงๆน้องก็กินเก่งค่ะกินนมเก่งกินอาหารเก่งก็ดีเพราะว่าเออเราทำเราก็แบบอ่ะดีใจเออเขากินเก่งเนี่ยค่ะก็
แล้วก็ดี อืม แล้วก็พัฒนาการทุกอย่างก็เป็นไปตามเป็นไปตามเกณฑ์ตามวัยเช่นกล้ามเนื้อมัดเล็กการหยิบจับการเข้าปากการพยายามจะชันตัวคลานกำลังจะเดินอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
เราก็สบายใจแล้วในในขั้นแรกของเราที่เราดูแล
ใช่
ลูกๆของเรานะครับอืม
ครับผม
จริงๆเราอยากให้เขาจ้ำม่ำมาหรือว่า
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะแต่เห็นเขา enjoy eating เราก็อ้าไปเลยลูกไปเลยได
ก็ enjoy เข้าใจแต่พอไปหาหมอหมอเขา
้ ไม่แต่หมอบอกอยู่ตามเกณฑ์ไม่รู้ว่าหมอ
หมอฉีดยา
หมอบอกว่า
หมอฉีดยา
ยังอยู่ในตามเกณฑ์ดีค่ะนี่
เออ
เราก็โอเคตามเกณฑ์ก็ตามนั้น อุ้มคือแพทแบบเริ่มมีปัญหาคอบ่าไหล่นิดนึงค่ะ
เอาอะไร
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงค่ะ
จริงๆจริง
เรื่องจริงก็คือแต่น้องเขาเพราะเพราะว่าอุ้มทีแบบอุ้มนานใช่แล้วก็ อุ้มแล้วก็สองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ ก็ยังมีอยู่ปัญหาคอบ่าไหล่ แพทว่าแล้วแต่ช่วงนะแต่ช่วงเนี้ยโลล่าติดพี่แดน เอะอะคือถ้าแพทอุ้มแล้วพี่แดนอยู่ข้างๆก็คือผลักออกเลย
อืม
<laughs> จะไปหาพ่อ ค่ะใช่ ก็เป็นอย่างนั้น
เพราะพ่อดูแลผิวดี
เขาดูแลผิวดี
ลูกติด
ก็ขอสัมผัสนิดนึง
คุณแม่เขามีปัญหาคอบ่าไหล่คุณพ่อมีปัญหา
<laughs>
กอดเขาเลยครับ
รอ
ข้างขวานี่คือ
ลาวไปหมด
ร้าวไปหมดเลยครับ
ลาว ค่ะ
ก็เลยต้องพยายามหาทางในการที่จะแบบเลี้ยงเขา เพราะว่าไอ้ที่มันปัญหาก็คือว่าเรา
ค่ะ อุ้มกล่อมเนาะ
อุ้มกล่อมตลอดทั้งคืนอย่างเงี้ยครับแล้วว่าวางแล้วเขาก็ร้องวางแล้วเขาก็ร้องอย่างเงี้ยครับก็เลยมานั่งคิดกันว่าเราควรจะต้องทำอย่างไรให้ทุกอย่างมัน
ทำยังไงดี
มันไป smooth กว่านี้อย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้เราก็
ค่ะ มีวิธีแล้ว
เหมือนมีวิธีละในการที่จะทำให้เขาแบบนอนยาวได้ซึ่งตอนเนี้ยณปัจจุบันนี้เลยอะน้องนอนยาวได้แล้ว นะครับเราก็กลับมาเปิดซีรีส์ดูด้วยกันตอน
เออ มีเวลา
มีเวลาละ
มีเวลา
มีแล้วฮะ
มีแล้วค่ะ
ทำยังไงพี่แดนให้แบบลูกแบบนอนยาวขึ้น
จริงๆมันก็ม
มีเป็นหีลักสูตรเหมือนกันค่ะ
เทคนิคเป็นหลักสูตรเลยครับ
ค่ะใช่
เอ่อก็
เป็นวิธีการแบบอย่างจริงจัง
เป็น อย่างจริงจังครับเป็นหลักสูตรแบบต่างประเทศเลยแล้ว
ทำประมาณสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมด
แต่ว่าแบบจริงๆอะน้องลิก้าเนี่ยเขาร้องหนักมากหนักแบบ
เมื่อก่อนนะ
หนักหนักมากๆเลยอะเออจนเราคิดว่าเออเราทำสูตรไหนจะได้ไหมหรือทำไอ้สูตรที่เราได้มาจะไหวหรือเปล่าเงี้ยครับ
จะไหวไหมใช่ค่ะ
ปรากฏว่าจริงๆสามวันนะเห็นผลเลยครับน้องก็
สามวันได้เลย
นอนเองได้เลยยาว
ค่ะ
เราก็แบบเฮ้ยเจ๋งอย่างเงี้ยครับ เจ๋งเลยสบาย
มันดีมากเลยค่ะมัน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 แบบ
มันดีมากมันดีมาก มันดีมาก
หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มมีเวลาเป็นของเราบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วกลางคืนเราเองเราก็ได้นอนยาว
สำหรับคนที่สนใจสูตรนี้นะครับเปิดคอร์สออนไลน์
เหมือนเขา เปิดก่อน เปิดก่อน
อ๋อ
อย่างนี้
อ๋อ
แสดงว่าอย่างอย่างเมื่อกี้ยัง
คือพอพอเริ่มเริ่มเริ่มให้น้องทำแรกๆวันสองสองสามวันแรกอะเรารู้สึกเลยว่าแบบเราดีดาขึ้นมาทันทีว่าอุ้ยมีเวลาเป็นของเพราะปกติเข้าห้องอะค่ะก็จะแบบค่อยๆเข้าปิดไฟมืดเพราะน้องนอนด้วยกันตอนนี้เราให้น้องนอนอีกห้องหนึ่ง
คือก่อนหน้านี้เราเราเหมือนเราเราแยกน้องนอนด้วยเพราะว่าน้องโอโรล่าเขานอนง่ายแต่พี่ลิก้าไม่ค่อยนอนนอนยากเราก็เลยต้องให้สองคนนี้แยกห้องกันแล้วก็พ่อเฝ้าคนหนึ่งแม่เฝ้าคนหนึ่ง
อ่า จะนอนยาก แม่พอคนหนึ่ง
ก็เลยไม่ได้นอนอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
อืมตอนนี้เรารู้สึกว่าเราคิดถึงภรรยาเรามากเราก็เลย หาทางทำไงก็ได้ให้เราได้อยู่ด้วยกันแล้วลูกก็แยกแยกตัวออกไป ครับจริงๆได้
จริงๆจริงๆแพทได้มาจากพี่สาวค่ะใช่เพื่อนพี่สาวเขามีลูกแฝดเหมือนกัน
ได้มาจากพี่สาว ได้มาจากที่
ได้มาค่ะ
แต่ว่า ภรรยาคืออันดับหนึ่ง
number one อยู่แล้วไง
Number one
บอกทุกวันครับ number one เพราะว่าพอเขาจะชอบสะกิดไงว่า
สกิดทำอะไร
ไม่ใช่เดี๋ยวดิ สะกิดแบบว่าเวลาเขาเห็นว่าเราเริ่มหลงลูกเยอะๆเวลาเรานั่งมองมองหน้าลูกมองหัวเราะอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวนี้เวลาเขาดูนะเขาขำ เปิดโทรศัพท์ดูแล้วก็อีอาอีอากับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกถึงโมเมนต์นั้นของลูกก็ ขำหัวเราะหัวเราะอย่างเงี้ย
เขาก็จะคอยเขาจะคอยถามเราว่า
ซึ่งแปลกมากไม่เคยเห็น
หนู
หนูอยู่ไหน
อยู่ลำดับที่อะไร เราก็จะบอกเขาว่าจริง number one อยู่ number one อยู่ครับ
ต้องมีน้องแล้วล่ะ
ต้องเติมลูกแล้วแหละ
กลัวไม่กลัวไม่มีข้าวกินตอนเช้า <laughs> ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
ทุกอย่างมันเข้าที่แล้ว
ตอนนี้ก็ยังเป็นแผนเดิมอยู่นะก็ยังคิดว่ายังจะไม่ได้ยังมีแค่สองคนแล้วก็ดูแลเขาให้ดีก่อนครับอืม ก็
เป็นความคิดนะวันนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
พี่พิมก็ยังอยากมีอยู่เธอ
อะไรนะครับ
พี่พิมเขามีสี่คนเขาฝากไข่หนึ่งอันยังเหลืออยู่
พี่บีม บ้านมันก็ยังมีน้องเอลซ่ารอ
advance อันนั้นอ่ะ
เออ
ยังยอมแพ้เขาจริง
ยอดมนุษย์นะบ้านนั้น
ๆมันจำเป็นต้องสู้ทุกเรื่องไหมอ่ะก็ไม่ต้องสู้ทุกเรื่องก็ได้
รอก่อนรอเติม
ใช่ใช่ยังไม่ได้พาน้องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเลยเดี๋ยวเราดูกันนะ
เออเออเออใช่
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณค่ะ